เย็นวันนี้นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญนรสิงห์ปราบมาร โดยมีนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมในพิธีดังกล่าว ที่มณฑลพิธีของวัดไตรมิตร ทั้งนี้มีการจัดทำเหรียญดังกล่าวขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบสอง ปี การสถาปนาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งในประเทศและทั่วโลก ได้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้ได้รับความเสียหายคิดเป็นมูลค่ามหาศาล อีกทั้งบุคลากรในภาครัฐและภาคเอกชน ผู้ประกอบการรวมถึงนักท่องเที่ยว ขาดขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้มีการจัดทำเหรียญนรสิงห์ปราบมาร โดยได้รับเมตตาจากสมเด็จธงชัย กรุณาออกแบบเหรียญทางด้านหน้าเป็นพระสุโขทัยไตรมิตร จากวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นพระพุทธรูปทองคำปราบมารวิชัย สมัยสุโขทัย ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ระหว่างช่วงปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ด้านหลังเป็นนรสิงห์ปราบมาร ปางนรสิงห์อวตาร ลงอักขระ โดยสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี หรือสมเด็จธงชัย วัดไตรมิตรนั่นเอง ซึ่งเหรียญดังกล่าวจะมีพุทธคุณ เมตตา ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยพิบัติต่างๆ พิชิตโรค ขจัดความเจ็บปวด ความอิจฉาริษยา ขจัดคุณไสย ซึ่งได้จัดทำขึ้นจำนวนจำกัดเพียง แปดพันสี่ร้อย เหรียญเท่านั้น